ว่าจริงๆแล้วบริษัทไทยลีกอ่ะมันควรเป็นอย่างไร แล้วก็
ครับ
CEO ของบริษัทไทยลีกอ่ะเอาจริงๆแล้วมันควรจะเป็นใคร คือประเด็นก็คืออย่างที่บอกไงว่าตกลงแล้วไทยลีกมันควรจะอยู่กับสมาคมหรือเปล่า เพราะมันก็มีคำถามเยอะว่าเงินมันไทยลีกมันทำเงินนะ
ครับ
แต่มันถูกดึงเงินไปทีมชาติบ้างอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเงินกระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวา
อืม อืม
มันก็เลยมีความคิดในตอนแรกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะแยกไทยลีกออกมาเลยเงินมันจะได้บริหารจัดการให้มันแปลกแยกกันไปอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ปัญหามันคือ ตอนตัวเองไม่มีอำนาจเนี่ย
อ่า
ก็ไปว่าเขาอะว่าโอ้มันต้องอย่างนั้นเอ๊ะทำไมทำทำไมมันเป็นอย่างนี้หรอวะทำไมอย่างเงี้ย
อ่า
พอตัวเองมีอำนาจเนี่ย
อ่า
ก็ก็ไปหนักกว่าที่เคยด่าเขาซะอีก
หลายคนก็ว่ามันควรจะแยกออกมา
ครับ
บริหารจัดการแล้วก็ตำแหน่ง
อืม
CEO เนี่ยมันก็ควรจะมีการรับสมัครหรือว่าเฟ้นหาคนที่มีความสามารถเนี่ยมาเป็นผู้นำซึ่งคนที่มาเนี่ย
อืม
CEO ของไทยลีกเนี่ยมันควรจะเป็นคนที่หาเงินเก่งบริหารจัดการดีสิทธิประโยชน์ได้
CAMP BALLTHAI ครับ วันนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิม แต่เปลี่ยน
Location
location นิดหน่อย
ไม่น่าจะเป็นแคมป์ละอารมณ์นี้
ไม่ช่วงนี้ฝนตกพี่เบิ้ล
สั่งลาหน้าฝน
จริงๆเนี่ยเราก็อยู่กันที่ โอ จี จี Cafe นะครับของพี่หลังนี่แหละ
ครับ
แต่เพียงแค่ว่าฝนมันตกนะครับทำให้ต้องหนีกันเข้ามาถ่ายทำกันข้างใน
อืม
ซึ่งในพื้นที่ของ โอ จี Cafe ของพี่หลังเนี่ยก็จะมีร้านยิบย่อย หนึ่งในนั้นคือร้านนี้นะครับ Three Bottle ก็เป็นร้านจิบๆนิดนึง
Why
อ่า มีหลากหลายรสชาติ ก็เปิดอังคารถึงอาทิตย์
ครับผม
นะครับ ถึงตั้งแต่เย็นๆนะช่วงเย็นๆ
หกโมงเย็น
ครับ
จนถึงเที่ยงคืน
บรรยากาศดีที่เนี่ยเพราะว่าผมเคยมามาส่องแหละ
ครับ
มาส่อง เพราะว่าปกติผมก็จะนั่งแคมป์แคมป์อยู่แถวนั้น แนะนำครับ ร้านนี้นะครับ ก็ขอบคุณด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่
ครับผม
นะครับให้เราถ่ายทำกัน แล้วก็ใครเป็นสายไวน์นะครับ ดื่มไวน์จิบไวน์เนี่ยมาร้านนี้ได้นะครับ
คือมานั่งสังสรรค์ปาร์ตี้ hang out พูดคุย
บรรยากาศดีตรงเนี้ยพอพอมืดๆเนี่ย
อะไรกันได้ อ่ะ
บรรยากาศดีเลย
มาเข้าเรื่องของเราดีกว่าวันนี้แค่
สัปดาห์ อี พี ก่อนๆเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องของหนี้สิน
อ่า ใช่
ของสมาคม
ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราย้ายสถานที่มาเท่านั้นเอง
เออ อ่ะ
นะครับเรื่องสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน
ครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอล
อืม
นะครับซึ่งมันมีมูลค่าเยอะแยะมากมายก็อธิบายไปแล้วว่ามันเป็นอะไรยังไงต่อเนื่องยังไงแต่ว่าก็มีคำถามจากคุณสุรเดชเขาคาใจว่าแล้วรายได้มันไปไหน
อืม เพราะว่าไอ้ที่เราคุยกันค้างไว้คือหนี้สินส่วนหนึ่งคือเรื่องภาษี
ครับ
การมาซึ่งภาษีมันต้องมาจากรายได้ก่อน
คุณต้องมีรายได้คุณถึงต้องเสียภาษี
ถูกต้อง
อ่าทีนี้
แล้วโอ้โหภาษีคุณระดับสี่ร้อยกว่าล้าน
ใช่
แล้วรายได้คุณไปไหน
ก็ไม่รู้แต่ประเด็นก็คือว่าคนที่มันควรจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวใจสำคัญ
เอ้า ครับ
อีกหนึ่งส่วนของฟุตบอลไทยก็คือบริษัทไทยลีก
อืม อ่าถูกต้อง
นะครับซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องกันกับสมาคมมันก็มีคำถามมาเยอะมากว่าบริษัทไทยลีกเนี่ยมันควรจะแยกออกมายัง
อืม
บริหารงานแบบเอกเทศ
อืม
เอกภาพเอกอะไร
เอกอะไรก็ได้แต่
แยกไปเถอะ
ขอให้แบบมีการบริหารงานที่เขาเรียกว่า มีอิสระ
เออมีอิสระ
ไม่ได้แบบว่าอยู่ under ใครโอเคคุณอาจจะ
ครับ
under เอฟ เอ ก็ได้หมายถึงว่าคุณอยู่ภายใต้การเขาเรียกว่าไงอยู่ในในส่วนของสมาคมฟุตบอลนั่นแหละ
อืม ครับ
ส่วนหนึ่งของสมาคมฟุตบอลแต่การบริหารงานจะต้อง
เออ ครับ
มีอิสระมีเพราะอะไรต้องมีอิสระเพราะอะไร
ก็มันต้องบริหารจัดการฟุตบอลลีกไง
อ่า
มันก็ไม่เกี่ยวกับทีมชาติ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่าสมาคมเนี่ยก็รวบหัวจมท้ายหมดเลย
แต่จริงๆก็เป็นตั้งแต่ยุคก่อนๆแล้วเปล่าอืม
ใช่คือต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วบริษัทไทยลีกเนี่ยมันมีขึ้นถ้าใครดู
อ่ะ
อี พี Bubble Way ที่ไปหาคุณวรวีมะกุดีเนี่ย
ครับ
จะจะจะพอนึกภาพออกว่ามันเป็นยุคที่ตอนนั้น เอ เอฟ ซี เขาบอกว่ามันต้องมีบริษัทที่ดูแลเรื่องการจัดการ
อืม
ถูกไหม
ออกมาชัดเจน
มันก็ มันก็เลยมีการก่อตั้งซึ่งบริษัทแรกคือบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก
ในยุคด็อกเตอร์วิชิต
สวัสดีคุณนี่
โอ้นี่ก็
ดรวิชิตแย้มบุญเรือง
สวัสดีครับด็อกเตอร์
อ่ามันก็เริ่มจากตรงนั้นเพื่อที่จะเป็นบริษัทในการจัดการฟุตบอลให้มันเป็นเอกเทศอ่ะ
ครับ
ก็คือมีบริษัทที่เป็นนิติบุคคล
ครับ
และสโมสรฟุตบอลก็ต้องเป็นนิติบุคคล
ก็สโมสรนี่ก็จะมีคุณสมบัติที่บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ใช่ เออ
เขาบอกไว้ก็คือเป็นมาจาก
ใช่
เอ เอฟ ซี ทั้งหมดนั่นแหละ
ถูกต้อง
นั่นคือจุดเริ่มต้นประมาณปีสองพันเก้า
สองพันเก้าไหม
สองพันเก้าพี่สองพันเก้า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยุคแรกๆของบริษัทไทยลีกมันก็จะมีคนที่เอาเป็นว่าก็รู้จักกันนะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นแหละ
ครับครับ
มีพี่เป็ดเชิญยิ้มอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณธาราพึกชอุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือเป็นคนที่อยู่ในสมาคมนั่นแหละ
แล้วก็
ทำงานภายในสมาคมมีความสนิทชิดเชื้อ
เออ อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ไหมเพราะแต่ก่อนพี่เป็ดนี่ก็เป็น
สภากรรมการ
เกี่ยวกับ สภากรรมการด้วย
อะไรอย่างงี้นะครับแล้วมันก็มีมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนจากไทยพรีเมียร์ลีกมันมาเปลี่ยนเป็นไทยลีกได้ไงจำไม่ได้นะ
เออ มันเปลี่ยนชื่อเยอะ
ใช่ไหม
มันเปลี่ยนชื่อเยอะ
บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกแล้วมันก็มาเปลี่ยนไปเป็นบริษัทไทยลีก
ในยุคของ ท่านสมยศเนี่ยก็เปลี่ยนนะเป็น
เออ
ที แอล พี อะไรสักอย่างเนี่ยที่แต่ก่อนเขาไปเขาไปอยู่แถวสวนลุมอ่ะตึกเขาอ่ะอันนั้นก็
อ่า อ่าตึกชาญอิสระด้วยเหรอ
ไม่ใช่ชาญอิสระด้วยอันนี้เคยเถียงกับพี่หลายดีแล้วไปคือไปหลายรอบแล้วก็
เหรอ เหรอ อ่า
แต่ก่อนก็จะมีผู้บริหารที่ได้รับการแต่งตั้งอ่ะ
ครับ
มาดูแล
คือเอาง่ายๆว่าถ้าบริษัทไทยลีกเริ่มต้นที่ดรวิชิตแย้มบุญเรือง
ถูกต้อง
แล้วเราก็จะเห็นดรองอาจก่อสินค้า
อ่า
ในยุคอันนี้คือยุคของคุณวรวี
อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็เปลี่ยนผ่านแล้ว
ครับ
ใช่ไหมเปลี่ยนผ่านมาเนี่ยก็คือจริงๆคุณกรวีปริศนานันทกุลเนี่ยเขาเป็นแค่รักษาการ
มาอย่างยาวนาน
อ่า คือตอนแรกอ่ะบิ๊กออสอ่ะเป็นควบเลย
อ่า
นะครับแต่ว่าก็มีประเด็นอยู่ที่ไปตั้งเงินเดือนนะครับห้าแสนอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นก็เลยสุดท้ายไม่มีใครก็ต้องเอาคุณแชมป์เนี่ยมาเป็นรักษาการซึ่งคุณแชมป์ก็ต้องเป็นรักษาการเพราะว่าเป็นนักการเมือง
อ่า อืม
มีตำแหน่งในบริษัทไม่ได้
อ่า แล้วก็เลยรักษาการอยู่นั่นแหละ
ถูกไหมก็รักษาการในยุคของบิ๊กออส
อืม ครับ
จนกระทั่งมาถึงยุคของคุณนวลพันธ์เนี่ยนะครับมันก็ไม่มีอีกแล้วตำแหน่งเนี้ยประธานพรีเมียร์ลีกเนี่ยไทยประธานไทยลีกเนี่ย
สืบตามตำแหน่งเนี่ย
ครับ
คือคุณนวลพันธ์หรือเปล่า
คือตอนแรกไม่มีไงแต่กำลังจะบอกว่าก็สุดท้ายก็เป็นคุณนวลพันธ์ล่ำซำ
อ๋อ ก็คือเป็นนายกนี่แหละที่มานั่งควบ
เป็นประธาน ไทยลีกอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนส่วนไอ้เรื่องของผู้ถือหุ้นอะไรก็มีการพยายามที่จะปรับเปลี่ยนกันว่าสโมสรเข้ามามี อำนาจนะกี่คนซึ่งมันเป็นรายละเอียดยิบย่อยซึ่งคุยกันไปแล้วมันก็เหมือนไฟไหม้ฟางนะคือคุยกันแล้วก็มันก็ได้ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันอะ
อืม ไม่ได้ประโยชน์ใดๆ
ไม่ได้มีความคืบหน้าดีกว่า
แต่ว่าเนี่ยเขาก็มีแต่งตั้งนี่ประธานไทยลีกหนึ่งประธานไทยลีกสองน่ะ
อ่านั้นมันก็แยกออกมาอีกทีนึง
มันคือเรื่องของการจัดการแข่งขันอย่างเดียวใช่ไหม
มันก็มันก็เป็นประธานจัดแต่ว่ามันไม่ได้ภาพรวมทั้งหมดเลย
อ่า
ไทยไทยลีกมันคือทั้งหมดของลีกดิอันนี้มันแยกมาซอยเป็นประธานไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสาม
อ่า CEO นี่คือใหญ่สุดก็คือคุณนนท์พันธ์แหละแต่ที่หนึ่งเนี่ยอ่าไทยลีกหนึ่งเป็นคุณฟุกธนวัฒน์
ถูกต้อง ครับ ครับ
ทีสองเนี่ยเป็นคุณอนุรุตนาคสายทีสามเนี่ยเป็นคุณป๊อก
ใช่ วิลักษ์
วิรักษ์หลัวทองอ่าที่หลักๆคงจะเป็นดูเรื่องการจัดการแข่งขันเนาะ
ครับ อ่า อะไรอย่างนั้นแหละ
ภาพรวมทั้งหลายอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับครับ
ถ้าเอาเรื่องของการหาเงินเม็ดเงินเนี่ยคงไม่ใช่สามท่านนี้แน่นอน
ก็มัน
โดยตรง
มันกลายเป็นเงินกระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวา
อืม
ของสมาคมกับไทยลีกซึ่งตัวนี้มันก็เป็นสิ่งที่เรามาคุยกันนี่แหละว่าจริงๆแล้วบริษัทไทยลีกอ่ะมันควรเป็นอย่างไร
ฮะ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ CEO ของบริษัทไทยลีกอ่ะเอาจริงๆแล้วมันควรจะเป็นใครนะครับ
จริงๆต้องบอกว่าการทำงานของไทยลีกกับ
อืม
สมาคมเนี่ยมันแยกไม่ออกกันมาตั้งแต่ยุคแรกที่เราคุยนะ
ตั้งแต่นานนมแล้ว
นั่นก็คืออาร์เราคุยกันตั้งแต่สองพันเก้าเงี้ยช่วงนั้นผมทำข่าวอยู่เนี่ย
ใช่ ครับ
ก็มุดใต้ถุนสมาคมเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ไปโผล่ไปเจอด็อกเตอร์อีกห้องนึง
โอ้เขาอยู่ห้องใกล้กัน
ก็คือมันอยู่ในเวิร์กเดียวกันเนาะ
ใช่แต่บางทีข่าวไปคนละทางนะ
ครับ
ก็ยังบอกเลยว่ามันเดินไปคุยกันไม่ได้หรือไงอะไรเงี้ย
อืม คือเดินทะลุกันได้ทุกห้องอ่ะของสมาคม
<laughs> ณตอนนั้นนะ
จนมายุคนั่นคือยุคบางยีอ่าที่มีด็อกเตอร์วิชิตแล้วก็มายุคของ
ครับ อืม
อ่าท่านสมยศเนี่ยอ่าแหละมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างหน่อยเรื่องของที่ทำการขององค์กรใช่ไหมก็เริ่มอาจจะโอเคแรกๆอาจจะเช่าที่นั่นที่นี่แต่มันก็แยกออฟฟิศชัดเจนใช่ไหมครับแต่
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ อืม
อายุคนี้ก็ก็ก็ต่อเนื่องใช่ไหม
กลับมาอยู่ที่เดียวกัน
ยุคนี้สมาคมเนี่ยมันเป็นที่ทำการที่อยู่ตรงกกทก็คืออยู่หลังราชมังแต่ว่าใน
อืม ครับ ครับ
เอฟ เอ ที่ทำการเนี่ยมันจะแยกสองฝั่งเนาะ
อืม ครับ
อ่าก็คือสมาคมฝั่งหนึ่งไทยลีกฝั่งหนึ่งก็ทำงานกันในนั้นแหละ
เหรอไม่เคยเข้าไปเขาไม่
อืมเขา เขาติดป้ายเปล่าไม่ให้เข้าเปล่า ผมเข้าไปนี่คือเขาทำงานเป็นฝั่งชัดเจน
<laughs> เออ อ่าอ่าคือเมื่อเออ
วี องวี อาร์ อยู่นั้นหมดเออ
เออมันอยู่นะคือเมื่อก่อนไทยลีกกับ วี อาร์ เขาอยู่ที่ติดอุทัย
จิตอุทัย
ที่ใกล้ๆแหละเส้นรามคำแหงนั่นแหละ
แต่อันนั้นคือเช่าอยู่
เช่าอยู่เอานะครับอืม
อ่าคือ กำลังจะบอกว่าโอเควิวัฒนาการของที่ทำการเนี่ยมันก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้น
ครับ ครับ
ทำงานก็อย่างที่พี่เบิ้ลบอกแต่ก่อนมันก็โอ้โหมีคนทำงานอยู่ไม่กี่คนเนาะยุคด็อกเตอร์อ่ะ
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่
สามสี่คนเองมั้งทำลีก
ก็ไม่กี่คนหรอกอืมอืม
ทั้งนี้แต่ทุกวันนี้โอ้โหคนทำงานหลักเกือบร้อยผมว่าเป็นร้อยอ่ะนะครับ
ครับครับ ครับ อืม
แต่นั่นคือการทำงานในแง่ของ
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าไงการแบ่ง พื้นที่ในการทำงานร่วมกันแต่คราวนี้เรื่องของการบริหารงานมันอีกเรื่องหนึ่ง
เออ ครับ คือประเด็นก็คืออย่างที่บอกไงว่าตกลงแล้วไทยลีกมันควรจะอยู่กับสมาคมหรือเปล่าเพราะมันก็มีคำถามเยอะว่าเงินมันไทยลีกมันทำเงินนะแต่มันถูกดึงเงินไปทีมชาติบ้างอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเงินกระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวา
อืม ครับ อืม อืม
มันก็เลยมีความคิดในตอนแรกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะแยกไทยลีกออกมาเลยเงินมันจะได้บริหารจัดการให้มัน
ครับ
<coughs> แปลกแยกกันไปอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเป็นมุมมองก็แล้วกันเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าสมาคมเองกับไทยลีกเองเนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดหรืออะไรที่มันอาจจะแยกกันไม่ได้ซะทีเดียวแต่มันมีความคิดที่จะแยก
ครับ เอางี้เอาสมาคมก่อนสมาคมถ้าเอาจริงๆตามความคิดของพี่เบิ้ลเนี่ย
ใช่ไหม ครับ อืม
หน้าที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอล
อ่า
หลักๆคืออะไรก่อน
มันก็ต้องดูทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่าภารกิจเนี่ยมันก็ต้องแบ่งถ่ายถูกไหมอย่างไทยลีกเอาตรงๆอะไทยลีกมันควรจะเป็นองค์กรบริษัทที่มันทำเงินให้กับลีก
อืม อืม
แล้วมันก็เป็นทำเงินให้กับสมาคม
อืม
ในภาพในในในมุมมองของหลายๆคนที่มีโอกาสได้คุยมาเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่าไทยลีกอะมันควรแยกออกไป
อืม
สมาคมเนี่ยคุณควรจะได้ก็คือพูดง่ายๆก็คือค่าตง
อืม
ค่าตงก็คือค่าลิขสิทธิ์
อืม
คือไทยลีกคุณเอาไปทำเงินนะแต่คุณต้องมีเงินให้สมาคมปีละกี่บาทกี่สตางค์คุณก็ต้องว่ากันไป
อืม คุณต้องอยู่ให้ได้ก่อนด้วยตัวเองก่อนนะคุณต้องไม่ยุ่งกับเงินสมาคมนะคุณต้องอยู่ให้ได้ก่อนอันดับแรกเนาะแล้วก็แน่นอนแหละในเมื่อคุณ
อ่า ใช่ อ่า
under สมาคมคุณก็ต้องมีส่วนที่สามารถกลายเป็นเงินที่มาสมาคมสามารถเอามาใช้บริหารจัดการได้ด้วยเออ
ถูกต้องเพราะสมาคมเองคุณต้องดูทีมชาติคุณต้องดูอย่างอื่นเพราะฉะนั้นทีมชาติคุณก็มีรายได้จากการที่คุณไปหาลิขสิทธิ์สิทธิประโยชน์
ใช่ อืม
ของทีมชาติ
ของทีมชาตินะอ่า
ส่วนไทยลีกคุณก็ต้องไปหาสิทธิประโยชน์ของไทยลีก
ครับ
สมาคมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นโอเคคุณมอบให้ไทยลีกเพราะว่าไทยลีกคุณเตะเองคุณไม่มีสมาคมคุณไปต่อไหนไม่ได้
อืม อืม
ถูกไหมไทยลีกมันก็ควรจะไปบริหารจัดการเองแล้วสมาคมจะได้เงินจากไทยลีกเท่าไหร่ก็เป็นตัวเลขที่การันตีไป
ครับ
อะไรอย่างนั้น
อืม
ถูกป่ะแล้วก็ไทยลีกคุณก็ไปหาเงินมาไปหาเงินมาบริหารจัดการลีกทีนี้เงินมันเข้ามาในลีกเนี่ยมันไม่ต้องว่าเงินค่าลิขสิทธิ์ไทยลีกคุณปันไปให้กับทีมชาติ
อืม อ่าอ่าใช่
มันไม่ใช่คุณก็ต้องเอามาบริหารลีก
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เงินค่าลิขสิทธิ์จากฟุตบอลลีกเนี่ย
อ่า ครับ
กลายเป็นเงินเม็ดใหญ่ของสมาคมที่เอาไปแบบใช้กันเยอะแยะเลยนะ
คือมันชุลมุนหมดอะคือมันชุลมุนหมดเราก็ไม่รู้ยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันในมุมมองก็แล้วกันมันไม่มันไม่ได้ว่ามันถูกมันผิดในมุมมองก็หลายคนก็ว่ามันควรจะแยกออกมา
หลายทางเลยนะเออ ครับ อืม อืม ครับ
บริหารจัดการแล้วก็ตำแหน่ง
อืม
CEO เนี่ยมันก็ควรจะมีการรับสมัครหรือว่าเฟ้นหาคนที่มีความสามารถเนี่ยมาเป็นผู้นำ
อืม อืม
อ่ามันไม่ใช่แบบแต่งตั้งแหละ
อืม
คือปัจจุบันเป็นการแต่งตั้งใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่มีใครทำอ่ะคุณแป้งก็ต้องมารับบทเป็นประธานไทยลีก
ครับ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณดูง่ายๆคุณดูโมเดลก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทย
กกท
รับสมัครผู้ว่า
อืม
รับสมัครผู้ว่ามาสมัครการใครอยากเป็นโชว์วิสัยทัศน์มีคณะกรรมการคัดเลือกมาโอเคเลือกคนนี้เสร็จปุ๊บคุณต้องมีการทำงานมีการประเมินกี่ปีกี่เดือนก็ว่ากันไป
อืม อืม อืม
ผลงานสำลิดตามเป้าหมายคุณก็อยู่ต่อ
อืม
ไม่อยู่พอผลงานไม่ได้คุณก็ออกไปเป็นการจ้าง
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันมันควรจะเป็นอย่างนั้นเพื่อที่จะให้โอกาสที่คนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำ
อืม
นะครับซึ่งคนที่มาเนี่ย CEO ของไทยลีกเนี่ย มันควรจะเป็นคนที่ หาเงินเก่ง
อ่า
บริหารจัดการดี
อืม
สิทธิประโยชน์ได้
อืม
ความรู้เรื่องฟุตบอลเนี่ยคุณมีที่ปรึกษาได้
อืม
คนรู้เรื่องฟุตบอลในประเทศนี้มันเยอะมากหมด
ครับ
รู้นั่นรู้จริงบ้างไม่จริงบ้างก็ว่ากันไปแต่ไอ้วิธีการในการหาเงินเนี่ยคุณ
อ่ะ อ๋อนี่เรื่องใหญ่เลย
คุณจะเอาลีกไปหาเงินยังไงไทยลีกคุณจะทำการตลาดยังไง
อืม อืม
ลดแลกแจกแถมยังไงประชาสัมพันธ์ยังไงมันควรจะมีคนที่มีหัวแบบนี้
อืม อืม
เข้ามานั่งเป็น ซี อี โอ
อืม
ใช่ไหมและทีนี้ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องฟุตบอลคุณก็ไปปรึกษาสิอ้าวลีกมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้ไหม
อืม
อ่าเดี๋ยวคิดละเอ้ยเราจะจัดโปรแกรมยังไงแต่ละวันไม่ชนกันคู่บิ๊กแมตช์ควรอยู่กี่โมง
ครับ
มันจะทำเงินมันจะไปไม่ไปจัดชนพรีเมียร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้พูดถึงภาพให้เห็น
ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร
อ่ะมันความจริงไหมล่ะพูดถึงอ่ะคือการจัดโปรแกรมหรืออะไรมันต้องเกิดสิทธิประโยชน์สูงสุด
ก็ไทยลีกก็เตะชนแมนยูเงี้ยใครจะไปดู
ไม่มีใครดูแมนยูเลย
ก็ใช่ไง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่ง
อืม
ซี อี โอ ในมุมของผมเนี่ยมันควรจะเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องพวกนี้เข้ามานั่งแล้วก็ทำเงินไทยลีกก็ทำเงินไปเลย
อืม อืม ครับ
ส่วนสมาคมเนี่ยทำหน้าที่พัฒนา
อืม
คุณก็พัฒนาทีมชาติพัฒนาอะไรก็ว่ากันไปโดยคุณก็รับผลประโยชน์บางส่วนจากไทยลีกที่คุณตกลงกันไว้
ครับ
ในมุมผมนะ
อืม
ในมุมคุณนะ
ก็คือมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ปัญหาของมันก็คือ
เออ
ปัญหาของมันก็คือ ผมอะชอบเทปที่พี่ไปถ่ายบับเบิ้ลเวย์พี่พี่วินิตมากเลยนะ
อ่า
พี่วินิตก็พูดจัดเลย
อืม
ว่าคนที่เขามีความรู้
ครับ
มีความสามารถ
อ่า
เขาเห็นอะไรในสมาคมยุคปัจจุบัน
ใช่
ถูกไหมปัญหาคือเรื่องการเมือง
อ่า
ใครที่เข้ามาเจอแบบนี้เขาก็ไม่อยากเข้ามาหรอก
ใช่
ทั้งที่โอเคความสามารถมีความอยากช่วยพัฒนาวงการมีแต่ปัญหาคือพอมาแล้วมันรู้ว่าทุกวันนี้มันเจออะไรบ้าง
อืม ครับ อ่า
มันก็ติดล้อฟรีกันหมด
ครับ
อ่าสมมติคนที่เขาอยากที่จะเข้ามาจริงๆอย่างที่พี่เบิ้ลบอกโอเคแม้ว่าจะมีการคัดสรรก็จริงนะแต่ถ้ารู้อยู่แล้วว่าอ่ะพอเข้าไปเดี๋ยวก็จะเจอ
อืม อืม
นายกเงา <laughs> เจอ
<laughs>
คนนั้นคนนี้อันนี้ยกตัวอย่าง
เออ เออ
นายกนายกเงานี่ผมบอกมันเป็นศัพท์ที่พี่เบิ้ลใช้ผมก็เลยมาใช้ต่อ
อ่ะทำไมต้องโยนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่า
โดนก็โดนด้วยกันน่ะ
<laughs> อ่าอ่า
ไม่พูดตัวยกตัวอย่างมันอาจจะไม่มีก็ได้
อ่า มี
อ้าว <laughs> อุตส่าห์แก้แล้ว
อ่ามีก็ก็พูดเอาความจริงมาพูดกัน
ก็เอาเป็นว่าการบริหารจัดการของสมาคมณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้คนนอกมองเข้ามาแล้วมันก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาคืออะไร
เออ ใช่
มันก็คือปัญหาที่ทำให้สมาคมมันเป็นมันเป็นอยู่ทุกวันนี้แหละ
ครับ
หรือจริงๆผมเชื่อว่าบ้านเรามันก็คงจะแบบไหนในหลายวงการนะ
อ่า
มันก็มีการเมืองกันหมดแหละ
ได้ก็เนี่ยก็เนี่ยที่มดพูดเนี่ยมันจะมาต่อยอดปิดท้ายรู้ไหม
ถูกไหมล่ะ อืม
ปิดท้ายคือไอ้การรับสมัครเนี่ยมันคงทำได้ยากถ้ามันไม่มีความชัดเจนอย่างที่เราพูดกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ที่พี่วินิตพูดใครดูเทปคุณอนบสิงห์โตทองก็พูดคล้ายกัน
อืม อ่า
มันต้องแบบไม่มีคนคอยชักนำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตำแหน่ง
อืม
ซี อี โอ เนี่ยมดมันถึงไม่มีใครมาเป็นไง
ใช่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นมาก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ถูกไหม อ่ามันไม่มีใครมาเป็นคุณแป้งเขาก็ต้องเป็น
อืม ครับ
แล้วถามว่าทุกวันนี้ประธานจัดไทยลีกหนึ่งอย่างที่บอกอ่ะคุณฟุกธนวัฒน์มาเป็นเนี่ย
อืม
ผมถามว่ามันแตกต่างอะไรกับสมัยคุณแชมป์กรวีอยู่ ทุกอย่างเปลี่ยนแค่ตัวละคร แต่มันยังเหมือนเดิมหมด
จริง
คือเปลี่ยนแค่ตัวละครที่ออกมาข้างหน้า
ใช่ อืม
แต่ข้างหลังหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ยังมีคน
ฮะ อืม
under อยู่
ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่มีใครที่อยากจะมาเป็น
อืม
แต่ถ้ากำจัดเรื่องพวกนี้ได้ แล้วคุณรับสมัคร
อืม
คุณเอาคนมีความรู้ความสามารถมาเนี่ย ถ้าเราได้มือการตลาดดีๆเข้ามาเนี่ยเฮ้ยผมว่าฟุตบอลลีกมันจะบูม
ครับ ฮะ ไม่ได้หรอก
อ่ะ
จบ คุยกันมาตั้งนานเนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ได้เหรอ
เท อี พี เนี่ยก็จะได้คุยว่าในมุมมองของเราสองคนอะเนาะ สิ่งที่ควรจะเป็นมันควรจะเป็นยังไง
อ่า
เพราะว่าโอเค
ครับ
มันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่ work ก็ได้ อาจจะไม่รู้เนาะถึงวันนั้นแต่ประเด็นของมันก็คือเนี่ยที่เราคุยกันตั้งแต่ปี
อ่าอ่า ครับ
สองพันเก้า อ่ะ
ครับ
จนถึงวันนี้ปีไหนแล้วสองพันยี่สิบสี่
อืมอืม
อ่ะ
อืม
โครงก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดการบริหารจัดการก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดการทำงานของสมาคมก็ยังครอบงำไทยลีกอยู่ตลอด
ครับ อืม ใช่ ใช่
คนทำงานก็ยังเป็นคนที่รู้สึกว่าก็คือคนที่อยู่ในวงนั่นแหละ แต่ก็เปลี่ยนแค่ตำแหน่ง
ครับ อืม
เปลี่ยนแค่ เอ่อ เขาเรียกว่าไง จะบอกเปลี่ยนหน้าที่ก็คงไม่ใช่อ่ะแต่ว่าคนที่อยู่เหนือด้านบน
ครับ อืม
ก็คือคนควบคุมทุกอย่าง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ อย่างคุณ อ่ะ ไม่พูดเลย
อ้าว
ไม่พูดแล้ว
เขาพูดมาถึงขนาดนี้แล้ว
พูดแล้วติดติดเครื่องไม่เอาแล้ว ไม่ดี เออไม่เอา
คือเอาเป็นว่าทุกวันนี้สภาพมันก็น่าเป็นห่วงนะ เพราะว่าเอ่อก็อย่างที่บอกคือตัวประธานเองเนี่ยคุณแป้งเนี่ยมีโดยตำแหน่งแต่ว่าคือไม่ได้มี
ครับ
action ไม่ได้มาทำอะไรอยู่แล้ว มีโดยตำแหน่งแค่นั้นเอง คนทำงานจริงๆก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นหัวหน้าสำนักงานในการที่จะเอ่อเป็นคนดูแล
อืม
นู่นนี่นั่น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็จะได้ประมาณนี้และสิ่งสำคัญก็คือมันไม่มีความชัดเจนในเรื่องของนโยบาย
อืม
บางทีไทยลีกก็ก็อาจกระอวดที่จะตอบบางคำถาม ซึ่งมันตอบไม่ได้เพราะมัน double standard ทำไมทีมนี้มันได้ แต่ทำไมอีกทีมไม่ได้
อืม
กฎหมายตัวเดียวกันหรือว่าระเบียบข้อเดียวกันบางทีมันใช้ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยทุกทุกอย่างมันมันลากโยงกันไปหมด
อืม ครับ
นะครับ มันก็เลยทำให้บริษัทไทยลีกก็เป็นอย่างทุกวันนี้ถามว่าดีไหมมันดีนะ
ยาก
แต่มันอาจจะดีกว่านี้ได้
มันดีกว่านี้ได้
เออ
มันดีแล้วเหรอพี่
มันก็ดีในระดับหนึ่งไง คุณจะบอกว่าไม่ดีเลยคนที่ทำอยู่ก็เสียกำลังใจ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ถูกป่ะ
ผมตกเออจริงๆผมก็คิดว่าดีแต่ว่ามันพอออกจากปากพี่ผมเลยตกใจนิดนึง
อ่ะ ผมไม่ให้กำลังใจตลอด
แต่มัน แต่มันดีกว่านี้ได้จริงๆอ่า
ผมให้กำลังใจตลอด แต่อะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางเราก็ต้องบอก
อืม ซึ่งบ่อยด้วย
โปรแกรมการแข่งขันมันกี่ครั้งกี่หนแล้ว
บ่อยบ่อย
ถูกไหม
เป็นทุกยุคอะ
ซึ่ง บางทีก็เข้าใจอ่ะไอ้ข้างหลังบ้านมันก็อาจจะมีบอกอ่ะ
ใช่
มันคือโปรแกรมที่มันออกทุกวันนี้ถามมันเป็นฟุตบอลอาชีพตรงไหน
<laughs> ทำไมอะทำไมอะ
อ่ะถูกป่ะ อ่ะออกเลขเดียวก็มีนะ
อ้าวก็ก็เผื่อมันมีปรับมีโยกมีอะไร แต่มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเนาะ
ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันฟุตบอลลีกมันจะดีผมว่ามันต้องรื้อระบบใหม่แล้วกัน
ปัญหามันคือ
อืม
ตอนตัวเองไม่มีอำนาจเนี่ย
อ่า
ก็ไปว่าเขาอะนึกออกปะว่าโอ้มันต้องอย่างนั้นเอ๊ะทำไมทำทำไมมันเป็นอย่างนี้หรอวะทำไมอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
พอตัวเองมีอำนาจเนี่ย
อ่า
ก็ก็ไปหนักกว่าที่เคยด่าเขาซะอีกเนี่ยปัญหานี่คือมันคือบ้านเรามันเป็นที่ใครที่มันอะแทนที่รู้อยู่แล้วว่าเอาละยุคก่อนเนี่ยสิ่งที่เขาทำแล้วมันไม่ดีเนี่ย
ใช่ เออ อืมอืม
หนึ่งสองสามสี่เนี่ย
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
อ่ะวันนี้มีมีโอกาสที่จะได้ทำแล้วนะ
อืมอืม
อ้าว หนึ่งสองสามสี่ไม่พอมีห้าหกเจ็ดเอกไปต่อยอดตัวเองอีกนี่คือพูดแค่การบริหารเนาะ
และบาง และบางคนเนี่ยตอนมีอำนาจก็ไม่ได้ทำนะแต่พอไม่ได้เป็นนี่ก็
อ่า
รู้จังว่าควรจะต้องทำอะไร
เอาอีกแล้ว
ซึ่งมันก็ย้อนกลับมาว่าเพราะเขาไม่ได้มี
อ่า
อิสระในการทำงาน
ถูก
อ่าอันนี้ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ประเด็นปัญหาคือว่าอ่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอมันไปถึงจุดที่แบบว่า
ครับ
เออเนี่ยพอนายกคนนั้นมาก็ไม่ดีคนนี้มาก็ไม่ดีแล้วแล้วใครล่ะใครอยากได้นายกคือใครอะไรเงี้ยก็ตอบไม่ได้เนาะเพราะสุดท้ายไอ้เราก็รู้อยู่แล้วว่านายกที่มามันก็ต้องมี backup มีเบื้องหลังอยู่แล้วเนาะซึ่ง
ครับครับครับ
backup เบื้องหลังมันก็อยู่ในวงวนอยู่แถวนี้แหละแค่จังหวะใครจังหวะมันเท่านั้นเอง
ครับ เอาเอาเป็นว่าสะท้อนภาพให้เห็นกันแล้วกัน
เหนื่อยพูดแล้วเหนื่อย
แล้วก็เป็นมุมมองของเราสองคนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทไทยลีกซึ่งเราก็อยู่กับมันมาตั้งแต่เริ่มอ่ะอันนี้ก็ต้องพูดอย่างนั้นได้เพราะว่าเราเราอยู่ตั้งแต่เป็นบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ดรวิชิตย้ำเรืองเป็นดรกล้วยทับอ่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่
โดนทับทั้งฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปหมดอ่ะ
น่ะใครใครตั้งชื่อนะพี่อ๋อ
คุณคมกฤษนภาลัยไง
พี่อ๋อ ดรกล้วยตับ
ซึ่งเมื่อก่อนมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะถูกไหมแล้วปัจจุบันเนี่ยมันเอาจริงๆมันต่างกับสมัยดรวิชิตไหมผมว่ามันก็
ใช่ ไม่ต่าง
เผลอๆไม่ต่างนะเพียงแต่ภาพมันออกมาไม่เหมือนกันแค่นั้นเองอ่ะ
ใช่ คือโอเคความความ เขาเรียกว่าไง การบริหารงานบางอย่างมันด้วยจำนวนคนแล้วกันผมใช้คำนี้นะเพราะแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกอย่างที่เล่ามันไม่ได้ไม่ใช่เรื่องขำนะดรวิชิตที่มีคนทำงานอยู่หลักไม่ถึงสิบด้วยซ้ำนะไทยลีกคุมตั้งกี่สิบ
ครับ ครับ ห้องจากนี่เดินไปนู่นอ่ะ
เออ
เดินในกลัวพื้นถล่มเลยพื้นใต้ถุนสนามศุภอ่ะ
คือยุคสมัยมันเปลี่ยนแน่นอนมันก็ต้องพัฒนาแหละ
ครับ ใช่
ในการบริหารจัดการมันพัฒนาครับในแง่ของการทำงานที่เป็นมืออาชีพขึ้น
อืมอืม
คนทำงานก็ดูมี ความรู้ด้านฟุตบอลที่มารวมกันแต่ปัญหาอย่างที่บอกคือไอ้การตัดสินใจบางอย่างมันมันมันติดอยู่ที่
ครับ ครับ อืม
คนที่มีอำนาจจริงๆอ่ะมันมีไม่กี่คนอ่าซึ่งทิศทางตรงนั้นอ่ะมันอาจจะยังไม่ตรงกับสิ่งที่ควรจะเป็น
ครับ อ่า อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม
เออก็นั่นแหละฮะอย่างอย่างจาก
อ่ะสะท้อน
จากคนที่อยู่กับวงการมานานนะอยู่กับวงการอย่างผมเนี่ยอยู่กับวงการที่แต่ก่อนใบรายชื่อต้องไปซีล็อกเอาอะ
อืม อืม
ทุกวันนี้คลิก save
อ่า
ในเว็บได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็พัฒนาขึ้นมันก็พัฒนาขึ้น
มันพัฒนาขึ้นแต่เพียงแค่ว่าดีกว่านี้ได้
คุณลองนึกภาพก็แล้วกันอย่างที่เราพูดอะถ้าสมมติเรามี CEO ที่แบบเข้ามาแบบนำพาโดยไม่ต้อง มีใครมายุ่งอะแล้วมันดีอะผมว่ามันก็ไปได้
หวังว่าวันหนึ่งนะครับ
ครับ
โอกาสที่บ้านเราจะพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง
อืม
คนที่มีฝีมือคนที่มี ความรู้ความสามารถและมีความรักฟุตบอลอยากพัฒนาฟุตบอลจะได้โอกาสในการทำงานอันนี้มากกว่าอยากเต็มที่ด้วย
ครับ ลองคอมเมนต์เข้ามา
ใครเงี้ย
ว่าคุณถ้าเป็นไปได้คุณอยากได้ใครมาเป็น CEO บริษัทไทยลีกไม่ต้องตอบบดสุรเดชไม่ต้องตอบบับเบิ้ลยิ่งรัก
ผมเป็นให้ก็ได้เอาจริง
เราสองคนอยู่ในมุมของสื่อในการวิพากษ์วิจารณ์
ผมเป็นให้ก็ได้นะผมแต่พี่ต้องเป็นนายกก่อน งั้นไม่ได้เป็นละ
เนี่ยมันชอบมาหางานตอนเริ่มเนี่ย
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นละ
อ้าวสอง อี พี
ครับผม
คุยอาจจะเรื่องเขาเรียกว่าเข้มข้นหน่อยก็จะสลับสลับกันไปแคปบอลไทยนะครับ
เครียดหน่อย อืม ครับผม อ่ะพฤหัสบดีเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
หกโมงทาง The Stadium
ครับ
ก็ขอบคุณด้วยที่ Key Bottle นะฮะที่
อืม
โอ จี จี Cafe แถวโชคชัยสี่เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับผม